สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับ ทีมงานพ่อเนื้อหอมฟิชชิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ออกหมายนอกกันนะครับ เป็นหมายต่างจังหวัดนะครับผมสำหรับหมายที่เราจะไปวันนี้นะครับ ก็ หมายอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ก็ติดกับสระบุรีนั่นแหละครับผม ชื่อหมายก็จะเป็นบ้านไม้ริมบึงนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่พวกผมไปกันนะครับ ก็ไม่เคยไปละครับ ก็ยังไม่รู้เลยครับว่า สภาพหมายเป็นยังไงนะครับปลากินเหยื่อแบบไหนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานแล้วก็2คนเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ลองไปชิมลางดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดปลาเข้าดีเดี๋ยวก็โทรตามกันได้ครับ เพราะว่า อยู่จากบ้านเราไม่ไกลนะ แค่ประมาณ40กิโลเองนะครับ 30-40 โลนะยังพอตามไปสมทบได้เนาะถ้าปลาเข้านะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่ผมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับอาจารย์นุ้ยครับผม2คนเหมือนเดิมครับผม โอเคสำหรับเหยื่อวันนี้นะครับ เนื่องจากที่เราไม่เคยไปเนาะก็จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อลำขนมปังปั่นนะครับ แล้วก็เป็นชิปพวกตาลหอมลูกตาลทำนองนี้นะครับ ให้เหยื่อออกมาเป็นหอมๆนิดนึงนะครับผมเพราะเป็นหมายธรรมชาตินะที่เราจะไปนะครับ แล้วก็มีเหยื่อสดติดมานะครับจำพวก กุ้งบ้างเล็กน้อยนะคือพวกผมดักกันเองไงไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยได้นิดหน่อยนะครับ มีลูกปลาซิวบ้าง แล้วก็มีไส้เดือนนะครับ ก็ลองเอาติดมาดูเนาะเพราะว่าไม่เคยมานะครับสำหรับหมายนี้นะ เท่าที่ผมดูจาก Google Map นะครับ หมายนี้ ก็จะเป็นหมายบึงนะครับ บึงธรรมชาตินะ เชื่อมต่อกับคลองธรรมชาตินะครับ ผมทำให้ปลาในบึงนั้นค่อนข้างหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ เท่าที่เห็นเขาได้กันนะครับ คนอื่นได้นะ ก็จะเป็นพวกบิ๊กหวายนะครับ ยี่สกนะ ปลา หมอกลับนะครับ มีหลายปลานะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายสภาพหมายหน้างานให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เปิดคลิปบนรถนะครับผมแล้วอาจจะสะเทือนนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับยังไงเดี๋ยว ในส่วนของหมายเดี๋ยวผมจะถึงแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่พักนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับผมโอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม นี่ครับสภาพหมายนะครับ มองดีๆก็เหมือนทะเลสาบเลยนะ หมายสวยมากนะครับ แล้วก็มีปลาใหญ่ขึ้นเยอะมากนะครับ แต่เท่าที่สอบถามกับคนงานนะครับ ก็รู้สึกว่าหนักมากนะครับผม ก็ หมายสวยครับ หมายสวยเลยละนะครับ ก็ดูแล้วก็หลายหลายไร่นะครับ มีปลาใหญ่ขึ้นตลอดนะครับผม ดูแล้วก็น่าจะ ไปถึงทางนู้นผมว่าก็น่าจะ ร่วมๆ 70-80 ไร่ได้แล้วมั้งครับ นะแล้วปลาใหญ่ก็ขึ้นน้ำเยอะนะครับผมแต่ก็ นั่นแหละครับของใต้น้ำเนาะก็ต้องลองดูนะครับ เพราะพวกทีมงานเราก็มาครั้งแรกด้วยนะครับ หมายสวยมากๆเลยนะครับผม โอเคครับยังก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ดูแล้ว ทางที่พักก็ยังไม่มีแขกมานะครับ นอกจากเรานะ เพราะเป็นวันธรรมดาครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับนอกจากเสาร์อาทิตย์ก็จะเต็มหมด คือหมายก็สวยนะครับ แต่น้ำค่อนข้างลึกมากนะครับ บางทีหมายน้ำลึกๆอย่างเงี้ยปลาก็ค่อนข้างกินยากอย่างที่เรารู้กันนะครับ เหยื่อที่เราใช้ตกวันนี้ก็ เป็นลำขนมปังนะครับ แล้วก็ใช้เป็นพวกนี่แหละครับชิปหัวตาลนะให้หอมๆหน่อยนะครับผม เอาจริงเราไม่เคยมานะหมายนี้ก็ยังไม่รู้ว่าปลานะครับ กินเหยื่อสไตล์ไหนเนาะ แล้วก็เราก็มีเหยื่อสดติดมานะครับ พวกลูกปลาซิวนะครับ แล้วก็กุ้งฝอยอะไรพวกนี้นะครับ อาจารย์นุ้ยก็ตีปลากายทิ้งไว้นะครับ เห็นตัวขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เรามาตกปลานี่ ความคาดหวังก็ ประมาณนึงครับ ได้ก็ดีนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นักตกปลาอย่างเราเนาะได้บางทีได้มาพักผ่อนนะครับ กับหมายที่บรรยากาศดีๆ หมายสวยๆนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ถ้าได้ปลาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันเนาะ เหยื่อชุดแรกก็ลงน้ำเรียบร้อยครับ ยังเงียบๆอยู่ไส้เดือนก็เอามานะครับ ก็ยังเงียบๆอยู่ ยังไม่รู้ว่าปลากินเหยื่อแบบไหนนะครับผมเพราะเราไม่เคยมานะ โอเคครับเดี๋ยวฝาก นะครับ เพื่อนๆพี่น้องติดตามต่อแล้วกันครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณนะครับ บ่าย 3แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ปลาก็ยังไม่ได้นะครับ มีมาต่อตัวหนึ่งวัดมาแล้วก็มาหลุดอยู่ข้างตลิ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะ แต่ก็ตัวไม่โตครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ สาเหตุหนึ่งที่เรายังไม่ได้ก็น่าจะมาจากในเรื่องของ หมายด้วยนะครับ บริเวณที่เราตกเนี่ย ผมเห็นเขาตัดหญ้าไปเนาะดูเรียบเตียนนะครับ ผมก็นึกว่ามีนานานักตกปลานะครับ มาใช้บริการเรื่อยๆนะครับเนาะ ปรากฏว่าตรงนี้เป็นหมายใหม่นะครับ หมายเปิดใหม่เนาะ เป็นโซนเปิดใหม่นะครับ ก็เลยอาจจะปลายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ต้องตีอ่อยสักพักหนึ่งเนาะ แล้วเรามีเวลาแค่วันเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ ที่ปลาจะทำให้ปลาเข้านะครับผม ถ้ามองไปไกลๆนะครับ ในกล้องนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับบริเวณนั้นนะครับ จะมีนานาตกปลามาตกกันบ่อยนะครับ ที่มีบ้านนะครับนะ แล้วก็จะมีตรงบริเวณนั้นจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วผมมองว่าตรงนั้นน้ำน่าจะไม่ลึกเท่าตรงนี้ด้วยนะครับ จุดนั้นน่าจะเป็นเนินไล่ระดับลงไปนะครับ ตรงนั้นปลาน่าจะเข้าดี เพราะว่ามีนานานักตกปลามาตกกันบ่อยนะครับเนาะ พอดีว่าผมมาพักบ้านพักไอ้ตรงเนี้ยครับ บริเวณหน้าตกก็เลยจะเป็นโซนนี้นะครับ ก็เลยลองดูนะครับ ลองดูก่อนมาครั้งแรกนะครับผม ยังกะยังเกณฑ์อะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ดูแล้วน่าจะไปทางอ่อยเหยื่อนะครับไปให้นานาท่านอื่นมาซ้ำนะครับผม <laughs> นี่อาจารย์นุ้ยก็นี่สายถมเหยื่อครับผม <laughs> บอกเรื่องอ่อยนี่ถนัดก็บอกเรื่องอัดไม่ค่อยชินว่างั้นนะ <laughs> ถนัดแต่อ่อยครับผม โอ้โห อันนี้แหละครับ ก็ลองดูครับ มีเวลาถึงพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับผม ก็ทั้งหน้าดินทั้งทุ่นลอยครับ ตอนนี้ก็เอาทุกอย่างครับผม ลองดูครับ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับผมของใต้น้ำนะครับเนาะ โอเคครับฝากติดตามต่อครับ อยู่ไหมครับ โอ้โหกิน สายยอดเลยนะ อยู่ไหม กำลังเหมือนเดิม ชื่อใหญ่แต่ตัวแบบนิดนึง โอเคครับก็ยัง จิ๋วจริงๆโอเคครับผมใช้ปลาเหยื่อครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ จะค่ำแล้ว คือ บรรยากาศดีนะครับ ชิลๆเลยนะสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังเราเป็นทิศตะวันตกเนาะ ก็ด้านหน้านี่ที่ผมถ่ายเนี่ยคือทิศตะวันออกนะครับ พอตะวันจะรับขอบฟ้าไปนะครับ มันก็เลยเป็นภาพที่สวยงามนะ ตอนนี้ก็ได้ปลาเล็กมาบ้างแล้วนะครับ 2-3 ตัวนะครับผม ไม่ต้องถามว่าเล็กขนาดไหนนะครับก็เล็กขนาดเรียกว่า เกือบจะรอดกระชังได้ครับ แต่เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเป็นปลาหมานเนาะ นะครับ แต่ก็ ปลาขึ้นดีมากนะครับปลาโอ้โหสารพัดปลาครับขึ้น เยอะแยะไปหมดนะครับผม แต่ <laughs> ยังไม่ลงมากินเบ็ดนะครับผม ฝั่งนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเป็นหมายเปิดใหม่ด้วยนะครับสำหรับฝั่งที่ผมตกอยู่นะครับ เห็นทางน้อง คนงานที่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าผมเป็นทีมที่2นะที่ตกนะครับผม <laughs> ฝั่งนี้นะครับ คือทีมแรกก็คือแห้วไปแล้วนะครับผม แต่ผมก็เริ่มมีปลาน้อยมาให้เห็นแล้วนะ ก็ยังจะลุ้นอยู่ว่าของใหญ่จะเข้าหรือเปล่านะครับเนาะเพราะส่วนหนึ่งก็ ปลาที่ขึ้นเยอะที่เห็นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นพวกปลาชะโดนะครับเยอะมากเลยครับชะโดนะ สวายนะที่เห็นขึ้นนะครับ ปลาบึกปลาอะไรเยอะเลยนะครับปลาเยอะมากๆเลยนะครับทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะ ส่วนจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่หลายปัจจัยนะครับนักตกปลาแล้วเราก็รู้ดีเนาะ แต่ก็เอาบรรยากาศครับสวยๆนะครับหมายสวยๆเลยนะ เดี๋ยวฝากติดตามต่อครับสักพักก็จะมืดแล้วแหละผมดูแล้ว โอเคครับ นี่ก็เป็นบริเวณห้องพักนะครับที่เราเข้าพักนะครับผม ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับหลังเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในนะครับเนี่ยครับก็จะอยู่หน้านี่แหละครับหมายที่เราตกเลยนะเนี่ยครับแต่ว่าผมเอารถลงไปตกตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะเห็นอาจารย์โน้ตอยู่แวบๆนะครับตรงนั้นนะไกลๆ <laughs> แต่ที่พักเราอยู่บนนี้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็คือ เช็คอินนะครับเหมือนรีสอร์ททั่วไปนะครับประมาณ เที่ยงนะครับผม นะครับแล้วก็เช็คเอาท์ประมาณ 5 โมงเช้านะครับของอีกวันหนึ่งนะ ในส่วนของบ้านนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีปลั๊กไฟให้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาก็ง่ายๆครับนักตกปลาเราเนาะ รู้กันนะครับ ก็จะมีเตียงนอนนะครับได้2ท่านนะนอนได้นะครับ มีเตียงนอนนะครับแล้วก็ โอเคนะครับเนี่ยมีจุด ปลั๊กไฟนะครับให้เราชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะผมก็ชาร์จไว้นะครับแต่อยู่สูงไปนิดนึงนะครับผม โอเคครับมีพัดลม1ตัวนะครับแล้วก็พัดลมแอร์ตัวหนึ่งนะ เหมือนรีสอร์ททั่วไปเลยครับ มีน้ำมีผ้าเช็ดตัวให้อาบน้ำได้เดี๋ยวผมเปิดห้องน้ำให้ดูนะครับผม ก็คือถ้ามากับแฟนก็มาได้ครับ2คนนะครับบ้านหลังเล็กๆน่ารักนี่ครับ ก็ <coughs> เป็นชักโครกเลยนะครับ ก็ดีครับ ราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แรงนะ ราคาไม่แรงนะครับ มีฝักบัวให้อย่างดีครับผม ก็ถือว่า โอเคนะสำหรับผมอะ ก็จะประมาณนี้ครับห้องเล็กๆประมาณนี้ก็คือ2คนนะครับ พักได้เนาะ แต่บางคนเขาชอบตกปลาเขาก็ตกทั้งคืนนะครับไม่ค่อยได้พักหรอกมันนอนก็นอนชั่วโมง2ชั่วโมงพอมีแรงก็ลุยต่อนะครับ เนี่ยห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของห้องพักประมาณนี้ครับผมโอเคครับ เปิดออกไปก็นี่เลยครับผม <laughs> เป็น ทะเลสาบเป็นบึงเลยนะครับผม โอเคครับ บรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับผมค่ำแล้วนะครับ คืออย่างที่เห็นเลยนะครับ คือปลาขึ้นน้ำดีมากนะครับ ปลาเยอะมากครับปลา สารพัดปลานะครับ ขึ้นน้ำเนาะ คือแบบอย่างที่เห็นเลยนะ เห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะพอเห็นนะ ไกลอยู่ ก็คือถ้าจะตีเบ็ดไปก็ตี ไปถึงนะครับ แต่ว่าทีนี้น้ำมันลึกมากนะครับ ลึกมากเลยเห็นไหมครับปลาขึ้นเต็มเลยนะครับนะ ก็น่าสนใจอยู่ ก็มาครั้งแรกครับ ก็ ทดลองดูนะครับผม ก็ได้ปลาเล็กมาบ้างแล้วล่ะครับ แต่ปลาเล็กๆนี่เราไม่ค่อยอยากได้ครับ เราอยากจะได้แบบไซส์โบโบโอโอครับ เพราะปลาขึ้นเยอะ <laughs> ปลาเยอะมากนะครับ แต่ทีนี้ว่า มันก็พูดยากนะครับหน้าของอยู่ใต้น้ำนะครับ บรรยากาศดีครับ ยามเย็นครับผมดูปลาดีครับขึ้น เยอะจริงๆครับผม ตอนนี้นะครับก็ประมาณเกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะครับผม ตอนแรกนะครับก็คิดว่ากลางคืนนะครับ ปลาอาจจะน่าจะเข้าบ้างเนาะเพราะว่ากลางวันปลาชะโดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คิดว่าเอ๊ะที่ปลาเกล็ดไม่เข้าเพราะชะโดกวนหรือเปล่านะครับปรากฏว่ากลางคืนก็ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีอาการเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนเหยื่อลงไป2ชุดแล้วนะครับผม นี่ก็จะ3 ทุ่มแล้ว คือปลาเยอะนะครับมันไม่ใช่มีแค่ปลาใหญ่ขึ้นนะครับ พวกปลาสร้อยปลาซ่าปลาตะเพียนนะพวกนี้ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมคิดว่าก็น่าจะขึ้นเยอะ ขึ้นแบบน้ำเดือดเลยนะแต่ก็แปลกเหมือนกัน จะด้วยเพราะหน้านี้นะครับน้ำลึกเกินไปนะครับแล้วยังไม่มีการอ่อยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะเท่าที่สอบถามมาคนดูแลนะครับเห็นเขาบอกว่า ทีมงานเรานะครับเป็นทีมงานที่2นะครับที่มาตกหน้านี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีมาเจ้านึงนะครับมาตกนะแล้วก็ แห้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็เป็นทีมงานที่2นะครับ ที่มาตก หมายบริเวณนี้นะครับเนาะมันเป็นคล้ายๆ เรียกว่ายังไงนะครับ โซนที่เปิดให้ตก ใหม่ครับหลังจากที่ไม่ได้ให้ตกนานแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยรกด้วยนะครับด้วยจำนวนลูกค้าด้วยความ ไม่พร้อมอะไรยังไงไม่แน่ใจนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว ที่คนเขาจะมาตกการกางเต็นท์ตกแล้วก็ตกกันประจำคือจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่มีไฟนะครับ บริเวณบ้านหลังใหญ่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีจุดกางเต็นท์เนาะตรงนั้นคือ นานาตกปลานะครับจะมาตกกันบ่อยนะทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับแต่บริเวณที่ผมตกเนี่ยก็เหมือนเปิดหมายใหม่นะครับผม เรียกได้ว่าก็ เหมือนมาตีอ่อยนะครับผม นี่ครับอาจารย์นุ้ยก็กำลัง เปลี่ยนเหยื่ออีกแล้วครับ ต้องรู้สึกว่าน่าจะมาถมเหยื่อเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่ามัน เงียบผิดปกตินะครับคือคิดว่ากลางคืนจะน่าจะเข้าบ้างนะครับแต่กลับก็เงียบ ไปเลยนะครับเนี่ย แล้วก็พูดถึงบรรยากาศนี่ก็เป็นใจนะครับฝนไม่ตกนะแล้วก็ ยุงไม่เยอะนะครับ ยุงไม่ค่อยเยอะแมงไม่เยอะคือ ผมมองว่าบรรยากาศดีเลยนะชิลเลยนะครับแต่ปลาไม่เอา แปลกๆนะครับปลาก็เยอะนะครับ อาจจะด้วยระดับน้ำที่ลึกด้วยนะครับเหยื่ออาจจะยังไม่ถูกใจด้วย นะครับ รวมถึงนะครับ ปลายังเรียกว่ายังไงไม่เคยมาหากินบริเวณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ โอเคครับก็จะลองลุยกันอีกสักพักนึงครับถ้าเงียบก็เดี๋ยวจะไปหลับไปนอนกันก่อนครับเช้ามืดค่อยว่ากันใหม่เนาะมันเงียบจัดเลยครับผม โอเคครับ ครับตอนนี้ก็6 โมงเช้ากว่าๆหน่อยๆแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับก็เงียบทั้งคืนเลยนะครับผมแม้กระทั่งปลาเล็กก็ไม่ได้นะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่า ไม่ธรรมดานะครับปลาที่นี่ก็ค่อนข้างจะเคี่ยวอยู่นะครับ เมื่อคืนก็เงียบทั้งคืนนะครับผม ไม่ใช่ไม่มีปลานะครับคือปลาเยอะมากนะ เช้าเนี่ยเช้าเย็นๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผม คือปลาเกล็ดเนี่ยขึ้นเป็นน้ำเดือดเลยนะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นในกล้องเลยนะ คือเนี่ยครับขึ้นขาวแวบแวบแวบอะฮะ นี่ครับวิบวับเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับเยอะมากนะครับ มันก็แปลกนะครับที่แบบ ปลาน้อยก็ไม่เข้าเลยครับไม่กินนะพวกกำมังปลาสร้อยปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ แปลกมากๆเลยครับ ได้มา 2-3 ตัวแล้วก็เงียบไปเลยครับตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้ว นี่ครับน้ำนี่เดือดเลยนะครับปลาขึ้นขาวเลยนะครับเนี่ย ปลา พวกปลาเก็ดนะฮะขึ้น เล่นน้ำกันเช้าๆเย็นๆนี่ขาวนะครับเต็มไปหมดนะครับเนี่ย แปลกมากๆนะครับน่าเอามากๆเนาะ ผมก็เหลือจะเชื่อเลยครับผม เขาเรียกว่าอย่างนี้ต้องเรียกว่าอะไร ปลามหาศาลแต่พวกเราไม่หมานหรือเปล่าครับผม นั้นนะเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะทดลองทดสอบมาลองดูนะครับผมก็ มาลองดูได้นะครับ ปลาเยอะนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับเนี่ยที่ผมซูมให้ดูนะครับเนี่ย แปลกมากครับผม เดี๋ยวก็ตกกันอีกสักพักนึงนะครับถ้าเงียบแล้วก็คงจะนั่นแหละครับ นั่นแหละ กลับครับผม มันแบบ มันน่าจะกินจริงๆทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เยอะมากๆเลยครับผม หมายดีนะครับหมายดี แปลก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  ครับผมฝากติดตามต่อครับ นี่ครับอยู่ไหมครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับปัญหาก็จะมีสาหร่ายด้านข้างเยอะนะครับแล้ว หลุดนะก็มีหลุดไป 3-4 ตัวนะครับเนี่ยจะติดสาหร่ายอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับโอกาสหลุดมันจะสูงเลย เพราะสาหร่ายเป็นสาหร่ายหางกระรอกครับเนี่ยเวลา ยื่นเข้ามานะครับ ปลาก็หลุดไปพวกปลาตะเพียนน้อยก็หลุดไปนะครับผมจะประมาณนี้ นะครับหลุดไป 3-4 ตัวแล้ว <laughs> เหนียวจัดเลยครับสาหร่าย นี่ครับผม อันนี้ปลากระมังไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาคือปลาเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกนะแต่ว่าหมายนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามาเปิด หมายนะครับ ปลายังไม่ค่อยเข้ามาเจอเหยื่อเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับ อยู่ไหมครับ จะหลุดไหมครับหญ้าก็เยอะสาหร่ายก็เยอะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บ อึ๊บโอ้โหหลุดนะครับหลุดบนบกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวค่อยๆครับเดี๋ยวเราจะกิ้งนะครับผมชันครับชันน้อยค่อยๆครับ ปลาอะไรครับน่ะ ระวังตกน้ำนะครับ โอเคครับปลาสร้อยครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ได้ปลาสร้อยขึ้นมาอีกตัวนึงครับผม ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยนะครับ โชคยังดีนะครับที่ไม่มีแดดนะ เพราะถ้ามีแดดนะครับเนี่ยคือ ทิศตะวันออกก็คือตรงหน้าเลยนะครับ หลังเขานั่นนะครับ ที่ตะวันจะขึ้นนะพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ ถ้าแดดมาก็โอ้โห ปลายิ่งไม่กินนี่เครียดคูณ2เลยนะครับผม ก็ ปลาเยอะนะครับ หมายนี้ต้องยอมรับเลยว่าปลาเยอะขึ้นน้ำตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเห็นก็สวายปลากาย ยี่สกนะครับ ปลาบึกนะครับ ปลาเยอะจริงครับ แล้วปลาเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ขึ้นเช้าเช้าเย็นๆนี่ขึ้นน้ำเดือดเลยนะครับผม ก็ สำหรับครั้งนี้นะ ก็ได้แต่ปลาเล็กนะครับ อาจจะไม่ได้ส่งงานนะครับ เพราะว่าเขินครับ ปลาเล็กจัดส่งงานแล้วพวกผมเขินไง มันไม่ได้โทฟี่นะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้เก็บเบ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเริ่มทยอยเก็บแล้วครับผม คิดซะว่ามาครั้งนี้ก็มา สำรวจหมายก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะ เดี๋ยวจะมาแก้ตัวครับผมสำหรับหมายที่นะ บ้านไม้ริมบึงนะครับผม มันก็ไม่แห้วนะครับ ได้ปลาเล็กนะครับ 4-5 ตัวนะ แต่มันก็ไม่สะใจอะเนาะ มันก็ต้องได้อะไรบิ๊กๆบ้างไง เพราะในหมายมีปลาบิ๊กๆเยอะนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสักพักก็อาจจะกลับกันแล้วผมครับผม พูดผิดพูดถูกครับ ตอนนี้ปลาไม่กินไง <laughs> โอเคครับ ยังไงนะครับ ใครเข้ามา เห็นคลิปนะครับ เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องให้พวกเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเรานะครับ คนคอเดียวนะครับ ช่วยๆกดติดตามให้หน่อยนะครับ คนติดตามไม่ขึ้นเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้พวกผมก็ลาไปก่อนนะครับ ทีมงานพ่อหอมฟิชชิ่งนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ